สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 31 มกราคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 5 กับ 8 40 41 42 45 46 47 48 80 81 82 84 85 86 87 นะคะ 084 758 582 375 จับคู่ก็ 4 7 7 4 4 8 8 4 5 7 7 5 5 8 8 5 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย 4 กับ 7 6 กับ 9 เราจับ 7 กับ 9 ให้เนาะ 70 71 74 76 79 90 91 93 94 97 94 7 6 93 7 9 1 แล้วก็ 6 4 2 นะคะ จับคู่ก็ 4 9 9 4 4 7 7 4 6 9 9 6 7 9 9 7 เนาะ 4 กับ 7 มาเหมือนกันต่างกัน 5 กับ 8 6 กับ 9 เนาะ 7 9 อันนี้ 5 7 เนาะ 5 7 9 เนาะ 4 6 8 ง่ายๆสั้นๆ โชคดีทุกคนนะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆเด้อทั้งเช้าทั้งบ่าย